ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อาร์เซนอลศูนย์ลิเวอร์พูลศูนย์แนวรับพากันแกร่งตัดเกรดแข้งหงแดงเกมยันเจ๊าปืนใหญ่ ถือเป็นการได้หนึ่งแต้มที่ล้ำค่าในศึกพรีเมียร์ลีกสำหรับลิเวอร์พูลแชมป์เก่าหลังบุกไปยันเสมออาร์เซนอลทีมจ่าฝูงศูนย์ต่อศูนย์เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่แปดมกราคมที่ผ่านมาและนี่คือผลสอบของลูกทีมอาร์เนอร์ สล็อตแต่ละคนในแมตช์นี้ที่สังเวียนแข้งเอมิเรตส์สเตเดียมซึ่งช่วยกันสู้ดีมาก สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง อลีสซง เบ็คเกอร์ เจ็ด คะแนนโดนทดสอบไม่มากไม่น้อยแต่ไม่เจอลูกยากมีการเล่นที่แน่นอนรับบอลลูกยิงไม่มีหลุดมือ คอนเนอร์แบรดลีย์ เจ็ด คะแนนมุ่งมั่นเล่นแบบไม่มีกลัวแถมมีจังหวะยิงชนคานอย่างน่าเสียดายในช่วงครึ่งแรกโชคร้ายที่มาเจ็บช่วงท้ายเกมอิบราฮิมาโกนาเต้ เจ็ดจุดห้า คะแนนผิดฟอร์มจากหลายๆเกมที่ผ่านมาซึ่งต้องมีจังหวะผิดพลาดให้เห็นแต่เกมนี้น่าประทับใจแข็งแกร่งต้านทานเกมรุกเจ้าถิ่นได้ดีเฟอร์กิลฟานไดกัปตันทีม เจ็ด คะแนนมีความเป็นผู้นำรับมือแรงกดดันได้ดีจัดการวิคเตอร์โยเคเรสอยู่หมัดมิลอส เคอร์เคซ เจ็ดจุดห้า คะแนนช่วงแรกๆเอาบูคาโย่ ซาก้าไม่ค่อยอยู่แต่หลังจากนั้นทำได้เยี่ยมมีการเล่นที่นิ่งกว่าหลายๆเกมที่ผ่านมาเกมรุกอาจจะไม่ค่อยมีอะไรแต่นัดนี้ต้องให้ความสำคัญเรื่องเกมรับเป็นหลักไรอันกราเฟนแบก เจ็ด คะแนนบูแดนกลางสู้กับเดแคลน ไรซ์และมาร์ติน ซูบิเมนดี้ได้แบบไม่เป็นรองอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ เจ็ด คะแนนช่วงครึ่งหลังทำได้ดีช่วยให้เกมแดนกลางของทีมกลับมาตั้งหลักได้หลังจากที่เล่นไม่ได้เลยในช่วงครึ่งแรก เจเรมี่ฟริมปง เจ็ด คะแนนรับบทเป็นตัวรุกฝั่งขวาซึ่งก็ทำผลงานได้ไม่เลวมีความเร็วและความคล่องตัวที่ฝั่งเจ้าถิ่นต้องคอยระวัง โดมินิก โซโบซไล เจ็ด คะแนนทุ่มเททำงานหนักเพื่อทีมเหมือนเคยโดยเฉพาะการเพรสซิ่งและช่วยแย่งบอลมีลูกยิงฟรีคิกแบบได้ลุ้นเล็กๆหนึ่งหนฟลอเรียน เวียร์ตซ์ หก คะแนนเน้นยืนตรงกลางเป็นหลักบางช่วงรับบท false nine ซึ่งก็มีช่วงที่เล่นดีพาบอลทะลุทะลวงได้แต่โดยรวมไม่ค่อยมีอะไรโคดี้กัคโป ห้า คะแนนถูกวางให้เป็นตัวความหวังในแดนหน้าแต่ทำอะไรไม่ได้จริงๆตัวสำรองที่ได้ลงเล่นโจโกเมสแทนแบรดลีย์นาทีที่ เก้าสิบห้า คะแนนลงท้ายเกมไม่มีผลงาน ปฏิกิริยาหลังเกมจากงานแถลงข่าวอาร์เนอร์ สล็อตทุกคำพูดหลังอาร์เซนอลศูนย์ลิเวอร์พูลศูนย์อาการบาดเจ็บของคอนเนอร์แบรดลีย์และประเด็นอื่นๆเกี่ยวกับความพอใจกับผลการแข่งขันและฟอร์มการเล่นแน่นอนว่าผมพอใจกับฟอร์มการเล่นและในระดับหนึ่งก็พอใจกับผลการแข่งขันด้วยเพราะอาร์เซนอลกำลังมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมทั้งในประเทศและในยุโรปดังนั้นคุณย่อมรู้ดีว่ามันยากแค่ไหนที่จะได้ผลการแข่งขันจากพวกเขาไม่ต้องพูดถึงการเอาชนะนั่นคือเหตุผลว่าทำไมในระดับหนึ่งคุณถึงรู้สึกเชิงบวกกับผลเสมอ ผมคิดว่าในครึ่งแรกพวกเขาครองบอลได้มากกว่าเราอย่างชัดเจนแม้ว่าในบางช่วงของเกมคุณจะเห็นแล้วว่าเราสามารถต่อบอลจากแนวหลังขึ้นมาได้ดีแค่ไหนและหลายครั้งที่เราสามารถเล่นทะลุแนวของพวกเขาได้แต่โดยรวมแล้วพวกเขายังดูเหนือกว่าและมีหลายครั้งที่อันตรายมากจากฝั่งขวาของพวกเขาผ่านการขึ้นเกมของโยเดนทิมเบอร์และบูคาโย่ ซาก้าแต่สุดท้ายก็ไม่ได้สร้างอะไรไปมากกว่าการเปิดบอลเข้ากลาง ในครึ่งหลังผมคิดว่าเราป้องกันในจังหวะการขึ้นเกมแรกของพวกเขาได้ดีขึ้นเล็กน้อยทำให้พวกเขาคุมเกมได้น้อยกว่าในครึ่งแรกและเราก็เล่นกับบอลได้ดีขึ้นหรืออย่างน้อยก็ทำได้ใกล้เคียงกับช่วงที่เราคุมเกมได้ในครึ่งแรกแต่จากการครองบอลทั้งหมดนั้นซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับคนที่ติดตามลิเวอร์พูลคุณย่อมคาดหวังให้มีการสร้างโอกาสทำประตูมากกว่านี้หลายครั้งเราเข้าใกล้การทำประตูมากๆแต่จังหวะยิงและการตัดสินใจในช่วงสุดท้ายยังไม่ดีพอลูกยิงไปชนคานในครึ่งแรกแต่อย่างไรก็ตามมันก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำประตูได้เกี่ยวกับคำถามว่าเป็นเรื่องที่ยอมรับได้หรือไม่ที่กาเบรียลมาเตโรลี่ผลักแบรดลีย์ในจังหวะที่เขาบาดเจ็บผมเพิ่งโดนคำถามนี้ไปเมื่อสักครู่เหมือนกันผมไม่รู้จักกาเบรียลมาเตโรลี่เป็นการส่วนตัวแต่เขาดูเป็นคนดีนะผมคิดว่าปัญหาสำหรับเขาและเป็นปัญหาของฟุตบอลโดยรวมคือมีการถ่วงเวลาและการแกล้งบาดเจ็บเกิดขึ้นมากเกินไปในช่วงท้ายเกมหรือระหว่างเกมทำให้บางครั้งคุณรู้สึกรำคาญโดยเฉพาะเมื่อคุณต้องการทำประตูและคุณอาจคิดว่านักเตะคนนั้นกำลังถ่วงเวลาอยู่ ผมไม่สามารถคาดหวังให้กาเบรียลมาเตลลี่ในนาทีที่ เก้าสิบสี่ ซึ่งอารมณ์มันเข้มข้นมากจะคิดได้อย่างรอบคอบว่าเขากำลังเจอกับลิเวอร์พูลและนี่คือทีมที่แม้จะโดนยื้อโดนเหนี่ยวโดนดึงอย่างตอนเจอลีดยูไนเต็ดเราก็ไม่ล้มลงไปกองกับพื้นหรือเวลาเราเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดและลูคัสปาเกลตาพยายามทุกทางเพื่อให้นักเตะเราได้ใบเหลืองที่สองแล้วลูกทีมของผมก็พยายามลากเขาออกมาคุณไม่สามารถคาดหวังให้มาเตลลี่คิดได้ชัดเจนขนาดนั้นในนาทีที่ เก้าสิบสี่ผมมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าถ้าเขารู้ว่าการบาดเจ็บมันอาจรุนแรงแค่ไหนเขาจะไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอน แต่มันก็ดูไม่ดีเลยถ้าอาการบาดเจ็บเป็นเรื่องที่เรากลัวกันจริงๆแน่นอนแต่ในฟุตบอลในยุคนี้ทั้งการถ่วงเวลาและการพุ่งล้มมันทำให้สถานการณ์มาถึงจุดที่นักเตะคิดกันในนาทีที่ เก้าสิบสี่ ว่านี่อาจเป็นเหตุการณ์แบบเดิมอีกครั้งเพราะผมเห็นมันเกิดขึ้นกับเรามาหลายครั้งมากในฤดูกาลนี้ผมจึงเข้าใจได้ว่ามาเตลลี่อาจคิดว่านี่ก็เป็นการถ่วงเวลาอีกครั้งและเขาคงไม่ได้คิดว่านี่คือลิเวอร์พูลพวกเขาไม่ทำแบบนี้ เกี่ยวกับความรุนแรงของอาการบาดเจ็บของแบรดลีย์ตอนนี้ผมยังไม่รู้แต่ถ้าคุณต้องถูกหามออกจากสนามด้วยเปลมันก็ดูไม่ดีเลยเมื่อเราดูภาพวิดีโอเราทั้งสองฝ่ายก็คงคิดเหมือนกันแต่เราต้องรอผลสแกนก่อนว่ามันแย่ขนาดนั้นจริงหรือไม่หรือบางทีเขาอาจจะยังลงเล่นได้ในวันจันทร์ก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นครับ เกี่ยวกับคำถามว่าความแตกต่างของขุมกำลังบนม้านั่งสำรองสะท้อนให้เห็นว่าตอนนี้แต่ละทีมอยู่ในจุดไหนหรือไม่ผมคิดว่ายังมีเรื่องอื่นที่สะท้อนว่าทั้งสองทีมอยู่ในจุดไหนมากกว่าการพูดถึงม้านั่งสำรองวันนี้เราพิสูจน์ให้เห็นแล้วและก็ไม่ใช่ครั้งแรกในฤดูกาลนี้ด้วยว่าในเกมใหญ่ๆเราสามารถแข่งขันกับทีมไหนก็ได้และเราก็มีผลการแข่งขันที่ดีเมื่อเจอกับแทบทุกทีมใหญ่ที่เราเผชิญหน้ายกเว้นเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งแน่นอนว่ามันชัดเจนมากว่าเราทำประตูตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งได้แต่คนเดียวที่ไม่คิดแบบนั้นกลับเป็นผู้ตัดสินและ วี เอ อาร์ ดังนั้นนั่นจึงเป็นเกมเดียวที่เราแพ้ด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ ส่วนเกมอื่นๆผมคิดว่าเราแสดงให้เห็นแล้วทั้งเกมเหย้าพบอาร์เซนอลและเกมเยือนอาร์เซนอลว่าเราสามารถสู้กับทีมไหนก็ได้คำถามต่อมาก็คือแล้วทำไมเราถึงตามหลังอยู่ สิบสี่ คะแนนสำหรับผมคำตอบมันชัดเจนมากเพราะเรามีปัญหาอย่างหนักในการเจาะเกมรับแบบตั้งรับลึกหรือ low block และอย่างที่พวกคุณทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ทราบกันดีว่าความแตกต่างของจำนวนประตูจากลูกตั้งเตะระหว่างพวกเขากับเรามันมากถึง ยี่สิบ ประตูแต่ถึงอย่างนั้นในทั้งสองเกมผมคิดว่าเราแสดงให้เห็นแล้วว่าทั้งสองทีมแข็งแกร่งมากและสามารถแข่งขันกันได้อย่างสูสีเราชนะพวกเขาได้ที่แอนฟิลด์จากลูกฟรีคิกส่วนวันนี้ไม่มีจังหวะแบบนั้นเกิดขึ้นนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเกมถึงจบลงด้วยสกอร์ศูนย์ต่อศูนย์ เกี่ยวกับคำถามว่าเขามีการปรับแท็กติกอะไรในช่วงพักครึ่งหรือไม่ ไม่เลยอย่างที่ผมบอกไปผมคิดว่าในครึ่งหลังวิธีที่เรา press ใส่เซนเตอร์แบ็กสองคนและมิดฟิลด์หมายเลขหกของพวกเขาทำได้ดีกว่าครึ่งแรกนั่นคือเหตุผลที่เราสามารถแย่งบอลกลับมาได้เร็วกว่าในครึ่งหลังพวกเขาไม่สามารถบุกเข้ามาใกล้กรอบเขตโทษของเราได้มากเท่ากับในครึ่งแรกแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอาจจะเป็นเรื่องที่เราครองบอลได้ยาวๆและเมื่อพวกเขาเตะสาดทิ้งเราก็สามารถแย่งบอลกลับมาและเริ่มเล่นใหม่ได้อีกครั้งอย่างไรก็ตามก็ต้องให้เครดิตกับอาร์เซนอลด้วยโดยเฉพาะวิธีที่พวกเขาป้องกันในกรอบเขตโทษผมคิดว่าเรามีโอกาสยิงประมาณ ห้า หก หรือ เจ็ด ครั้งซึ่งส่วนใหญ่มาจากโดมินิก โซโบซไลและเขามีลูกยิงที่ดีมากบอกได้เลย มีลูกยิงหนึ่งจังหวะที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นประตูแล้วแต่แน่นอนว่ากาเบรียล มากัลเญสเข้ามาบล็อกไว้ด้วยลำตัวและขาของเขาพวกเขาเก่งในหลายๆด้านรวมถึงการป้องกันในกรอบเขตโทษด้วยทำให้มันยากมากที่จะเอาผลการแข่งขันจากพวกเขาแต่เราก็ยังทำได้ เกี่ยวกับสิ่งที่เขาจะนำไปต่อยอดจากฟอร์มการเล่นที่ดีผมค่อนข้างแปลกใจที่หลายคนมองว่านี่คือฟอร์มการเล่นที่ดีเพราะเวลาที่เราครองบอล หกสิบ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ทีมอื่นผู้คนกลับบอกว่ามันน่าเบื่อแต่พอเป็นเกมนี้กลับกลายเป็นฟอร์มที่ดีทั้งที่จริงๆแล้วเราแทบไม่ได้สร้างโอกาสเลยแต่เรากลับพูดกันว่าช่างเป็นฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมจริงๆนี่แหละคือตัวตนของเราเราสามารถครองบอลและขึ้นเกมได้เรารู้วิธีการเล่นจากแดนหลังแต่เรายังมีปัญหาอยู่ชัดเจนในบางเรื่องลูกตั้งเตะเป็นหนึ่งในนั้นรวมถึงการคุมจังหวะในพื้นที่สุดท้ายการหาจังหวะจ่ายที่ถูกต้องและการจบสกอร์ที่แม่นยำซึ่งทั้งหมดนี้ยังไม่อยู่ในระดับเดียวกับบางทีมและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องทำงานกันทุกวัน ใช่เราทำได้ดีในการครองบอลแต่สำหรับผมมันไม่ได้แตกต่างจากเกมที่เราเล่นในบ้านกับลีดหรือเกมเยือนฟูแล่มที่เราครองบอลได้เหนือกว่าเหมือนกันเพียงแต่ผู้คนรู้สึกไม่พอใจเพราะทีมเหล่านั้นไม่ใช่ระดับเดียวกับอาร์เซนอลเลยมองว่ามันไม่ดีพอซึ่งผมเองก็เห็นด้วยอย่างยิ่งเพราะผมก็อยากเห็นทีมของเราสร้างโอกาสทำประตูให้มากกว่านี้เช่นกัน Here we go เด็กรายที่สองลิเวอร์พูลคว้าหลังดาวรุ่งเซเนกัล ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวลูกหนังคนดังชาวอิตาเลียนยืนยันว่าลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงคว้าตัวมอ เอ็น ดี ไอ เซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งชาวเซเนกัลมาเข้าถิ่นแอนฟิลด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันพฤหัสบดีที่ แปด มกราคมโรมาโนโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ว่าลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงด้วยวาจาในการเซ็นสัญญากับมอ เอ็น ดี ไอ เซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้าย กองหลังชาวเซเนกัลรายนี้ลงเล่นในฟุตบอลโลก ยู สิบเจ็ด ที่กาตาร์เมื่อเร็วๆนี้ การเซ็นสัญญาครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ทีมเซ็นสัญญากับอีเฟียนี่เอนดุกเวจากออสเตรียเวียนนาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว Here we go โรมาโนเผย สำหรับ เอ็น ดี ไอ วัย สิบแปด ปีเล่นให้กับอาร์มิเตีย เอฟ ซี สโมสรในระดับดิวิชั่น สอง ของเซเนกัลที่มีเดมบาบาอดีตกองหน้านิวคาสเซิลยูไนเต็ดและเชลซีเป็นเจ้าของ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ